ข้างบนมีป้อม
เรียบร้อย
อ้าวมากันแล้วเหร้อ
โอ ย
เจ๊โชว์เกนจิที่แท้ทรูให้ดูครับผม ดันรถหน่อยดันรถหน่อย
ครับ
ได้ครับ
เอง
<chuckles>
ตลอดจังหวะมันต้องซิทคอมอย่างเงี้ยตลอดอะ
สุดยอดจริง
เออ
ไปอาบน้ำมาน้องไปอาบน้ำมาพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวก็ขี้ไอ้เหี้ยขี้แล้วก็หายสัตว์มีอยู่สองอย่าง
เฮ้ยลงมานี่ลงมานี่ ลงไอ้ดูฟิตลงมานี่ลงไอ้ดูฟิตลงมานี่
ไปไหนกันหมดวะเนี่ย
อยู่กับกูตรงนี้
กูรอมึงเลยไอ้สัตว์กูรอมึงคนเดียวเลย
อ้าวโดนแฮ็กอ่ะจ๊ะ
กูรอมึงคนเดียวเลย
โดนแฮ็กอ่ะจ๊ะ
เป็นการวอร์ม
เอาไอ้เหี้ยโดดไม่ถึงไอ้เหี้ยว่าว ช่วยด้วยครับ
ป้อมอยู่ไหนครับ
กะเอาให้แม่งเลิกเล่นเลยไงไว้ดูฟิตเนี่ย
เยอะเยอะมากเลยตรงนั้นเยอะมากเลย
<laughs>
บ้าปะเนี่ยมา
กะเอาให้ดูฟิตเลิกเล่นเลยเหรอวะ
ได้
บอกกูไม่เล่นก็ได้ไอ้สัตว์
อุ้ยมันคลิกขวาใส่กูอะเหี้ยในนาธานโอมานอะ
อ้าวทำไมมันจอยหรอ
เขาเล่นไง ขึ้นไปค่ายหอบให้หน่อยจ้า
ไหน
อ้าวเข้าได้ไงวะ
โดนแฮก
มันไม่คอนเทสอะไร
เออ
ลิงเลยเพิ่ง
ตายเฉยเลย
แล้วทำไมตัวละครหายวะ
เอ๊ะเหี้ย
พร้อมพร้อมพร้อม
แฮกแฮกแฮกตี้แล้วแฮกทั้งตี้เลย
เออดราก้อนไปก่อนเลยฟันโอ้เยอะเยอะ
มัน
เก่ง
เยอะเยอะเยอะ
โดนแฮกมันโดนแฮก
โอ้โห
ไหน ข้างบนข้างบน
เออ
ไหนวะ
โอ้ย
ช็อตนี้ตัดคลิปเลยเนี่ย
ข้างบน
ช็อตเกนจินี่ตัดคลิปเลยนะครับ
ไม่แต่ไม่แต่
<laughs> ไม่ตัดเหรอพี่
ดูก่อน เฮ้ยมันอันตีไปหาพวกมึงที่รถ หรือเปล่า ไหนวะลงตรงไหนเขาวะ
เรียบร้อยโดนแล้ว <chuckles> เว้ย
ตรงไหนกันเนี่ย
เอาคำเลิฟกู
ไฮนูนตรงไหนจ๊ะ
เดี๋ยว
เมอร์ซี่เมอร์ซี่ลงมาเมอร์ซี่ลงมาชุบ เมอร์ซี่ชุบเมอร์ซี่ชุบ
เอารถไม่เข็ดนะ
ฆ่าคนก่อนเลยเห็นน้ำมันรถ
มาดูฟิตดูฟิตดูฟิตเข้ามาดูฟิต
ลิงลิงลงไป วิแท็บแท็บแท็บเออกาดิแท็บตายกับผม
ดูฟิตเลิกเล่นแล้ววะเห็นเป็นจังแล้ว
ใครจะเล่นนะเป็นกูกูก็ไม่เล่นในสัตว์
もう一戦願おう。
โอ้ยแรงยังวะ
คามเลิฟนะฮะ
อย่าระวังแถบอยู่หน้าบ้านนะลูซิโอ ลูซิโอได้ยินเราปะวะ ได้ยินแหละ แต่ <laughs> ดีเลย
ดูผู้ชายกลัวอากาศเล่นดีกว่า เมื่อวานก็บอกว่าขอไปงีบแป๊บ
มี EMP นะ
เจอผู้ชายแล้วนะ
ผู้ชายกลัวอากาศ
ไปดูโฮไปดูโฮ
หลังระเบิดหลังระเบิดหลังระเบิด
ไฟเดโฮไฟเดโฮ
ไปดูโฮหลังรถเออไม่มีใครตาย
เอาคำเลิฟกูไปซะแล้ว
นั่นแหละเก็บไว้ตั้งแต่ EMP
ฟัก
เอ้ยไอ้กี่เฮียนี่
แม็กกี้อะแม็กกี้อยู่ไหน
แม็กซีแฮก
อุ้ยโอ้จะกำลังจะเก็บยา
ผมไม่ได้มันฮิวเต็มเลือดเต็มแล้ว เออป้อมก่อนป้อมก่อน
ไอ้หอบอยู่นี่
ใครลอยขึ้นมาอย่างสูงเลยวะน่ะไอ้เหี้ย
ถอบได้ไหม
ได้แล้ว
ลิงตัวเดินหลังรถจ้า โหแม่งอันติว่ะ ถ้ามันพุ่งไปไหนแล้วช่างแม่งนะ <laughs> เสือลง มันพุ่งไปเอามือ พุ่งไปเอาใคร
ลิงโดนแฮกอยู่ข้างหลัง
ถู
เรียบร้อย
เฮ้ย ชนะได้ไงวะ
โอ้โห คอมโบคอมจอยขนาดนี้
โหดขนาดนั้น
เผลอๆ
บิทู
นี่ล่ะ
นี่ ตัดคลิปไหมครับตัดคลิปไหมครับ
ลาดเขาไงลาดเขา ลาดเขาไง
นี่
นี่ถ่อมตัวด้วยนะถ่อมตัวด้วยนะ
มาตามนัด
อย่างมั่วเลย
ทำไมมันค้างวะ
โอ้ยสายดาบอยู่ แย่แย่
ให้น้องข้าวเดวิลไป
หมด หมดตัวเองแม่งเลย